เฮ้ย ใครเอาถังน้ำวางไว้ที่หน้าออฟฟิศเนี่ย ฉันถามว่าใครเอาถังน้ำวางไว้ตรงนี้
ฉันเองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีอะไรงั้นเหรอ แกดูนี่ ดูสิ่งที่แกทำ มันทำให้ชุดของฉันเนี่ยเปียกหมดแล้วเห็นไหม ทำงานไม่ได้เรื่องเลย
ฉันขอโทษค่ะ
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วชุดของฉันเนี่ยมันหายเปียกไหม นี่ฉันถามจริงนะยายแม่บ้าน เวลาทำงานเนี่ยใช้แรงหรือใช้สมองมากกว่ากันถึงคิดไม่ได้ฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาชุดมาให้เปลี่ยนนะคะ
ไม่ต้อง คนอย่างแกเนี่ยคงไม่มีสมองหรอก ไม่งั้นคงไม่มาเป็นแม่บ้านแบบนี้หรอก
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อ้าวคุณเลขา มาพอดีเลย ผมฝากไปอบรมฝ่าย HR หน่อยสิว่าเวลาจะรับพนักงานระดับล่างเนี่ย ช่วยเช็ค IQ บ้างนะ พอดีผมไม่อยากให้บริษัทของเราเนี่ยมีแต่คนฉลาดน้อยมาทำงาน ช่วยเก็บข้าวของนี้ออกไปซะ แล้วก็ชุดของฉันที่เลอะเนี่ย ไว้จะมาคิดบัญชีกับเธอที่หลัง อ๋อ ยังไม่หมด ฉันฝากทิ้งหน่อยสิ สะใจเว้ย
คุณวิกกี้คะทำไมถึง พอไม่ต้องพูดอะไรมาก ฉันแค่อยากจะพิสูจน์อะไรหน่อย
ขอโทษนะคะ คือฉันยืนรอตรงนี้มา 40 นาทีแล้ว เราจะเริ่มสัมภาษณ์กันได้หรือยังเหรอคะ
นี่เธอทนไม่ได้เหรอ กลับไปก่อนได้นะ
แต่ว่า
ถ้าเธอทนไม่ได้เนี่ยก็คงทำงานที่นี่ไม่ได้ละ
ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
ไม่นานหรอกครับคนนี้เขาก็เพิ่งมาไม่ถึง5 นาที
อะไรนะคะ
ไหนๆคนสัมภาษณ์ก็ครบแล้วเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
จะให้ฉันยืนสัมภาษณ์แบบนี้เหรอคะ ฉันขอเก้าอี้ด้วยค่ะ
แต่
ถ้าไม่ได้เก้าอี้ ฉันก็ไม่สัมค่ะ ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวกันครับ แม่บ้านอยู่ไหม เข้ามาในห้องนี้ทีแม่บ้าน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอช่วยไปเอาเก้าอี้มาให้ผู้หญิงคนนี้หน่อย
แต่ว่าเก้าอี้สำรองอยู่ที่ชั้น1อะค่ะ แล้วนี่ก็ชั้น4อีกอย่างลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ด้วยค่ะ
แล้วมันใช่ปัญหาของฉันไหม เธอช่วยพกสมองเนี่ยมาทำงานหน่อยนะ ถ้าลิฟต์มันพังก็แบกขึ้นมาสิ
คุณคะ ให้เขาแบกเก้าอี้ขึ้นมาชั้น4นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
เกินไปยังไงอะ ก็ยายเนี่ยมันเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านแล้วยังไงคะ ถึงเขาจะเป็นแม่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้ คุณคะ นอกจากจะมาสายยังไม่พอ คุณยังจะมาขอเก้าอี้อีก รู้ไหมคะ ฉันรอคุณมาตั้ง40 นาที ทำไมไม่สัมภาษณ์ให้มันจบๆไป
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่สัมภาษณ์จนกว่าจะได้เก้าอี้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาเก้าอี้มาให้นะคะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ที่มาช่วยฉัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูเต็มใจช่วย ใครจะปล่อยให้พี่ยกคนเดียวได้หรอคะ พี่เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ย
พี่เหรอ
หนูไม่ถือหรอกค่ะ เราเองก็เป็นคนเหมือนกัน ว่าแต่พี่ทำงานที่นี่นานหรือยังคะ
ไม่นานหรอก พี่เพิ่งทำน่ะ ว่าแต่เราเถอะทำไมถึงอยากทำงานที่นี่ล่ะ
อืม หนูเหรอคะ เพราะว่าที่นี่เป็นบริษัทในฝันของหนูค่ะ แล้วบุคลากรแต่ละคนเนี่ยก็มีคุณภาพ และอีกอย่างตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่หนูอยากใช้ความสามารถของหนูเนี่ยมาต่อยอดกับองค์กรให้ได้มากที่สุดค่ะ
งั้นพี่ขออวยพรให้เราได้งานนะ
นี่ค่ะ เงินสด 20,000 บาทที่เหลือตามที่ตกลงกันไว้ แล้วก็อย่าลืมนะคะตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยต้องเป็นของฉัน
ไม่มีปัญหาครับ
นี่พวกคุณทำอะไรกันอะ
เปล่าไม่มีอะไร เอาเป็นว่าวันนี้ สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะคะ หมายความว่าไงที่ว่าสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ย ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะคะ
ก็เธอมัวแต่เอาเวลาไปช่วยยายแม่บ้านนั่นไง ฉันก็เลยได้สัมภาษณ์ก่อน
แบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะคะ นี่พวกคุณหลอกให้ฉันไปเอาเก้าอี้ใช่ไหม
หยุดโวยวายทันที ต่อให้เธอได้สัมภาษณ์เนี่ยฉันก็ไม่รับเธอหรอกนะรู้ไว้ซะด้วย
เพราะอะไรคะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เป็นเพราะผู้หญิงคนนี้ติดสินบนคุณเพื่อที่จะให้ได้งานที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วมันยังไงเหรอ สมัยเนี้ยต่างคนมันก็ต้องต่างเอื้อประโยชน์ให้กันและกันแบบนี้แหละ นี่ถ้าเธอไม่มีเงินเนี่ยฉันแนะนำนะให้เธอไปเป็นแม่บ้านแบบเจนั่น
ฉันผิดหวังกับบริษัทที่นี่จริงๆ ฉันไม่ทำแล้วก็ได้
ดีงั้นก็ออกไปเลย
พี่คะ พี่ลาออกเถอะค่ะ อย่ายอมให้ใครมารังแกพี่แบบนี้อีกเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนนะ นี่เจอแค่นี้ก็ถอยแล้วเหรอ ถ้าเราไม่สู้เราก็จะแพ้ตั้งแต่เริ่มนะ คิดดีๆสิ
ได้ค่ะ งั้นฉันจะสมัครเป็นแม่บ้าน
คุณวิกกี้คะ ให้ฉันจัดการไล่ผู้จัดการคนนั้นกับพนักงานใหม่ออกเลยไหมคะ
ยังก่อน แต่ก็ใกล้แล้วแหละ ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ก็จะไม่สามารถถอนรากถอนโคนพนักงานห่วยแตกนี่ออกไปได้หมด
แล้ว ผู้หญิงคนนั้นล่ะคะ
อีกไม่นานหรอก คนดีๆแบบเนี้ย ฉันไม่ปล่อยให้ลำบากแน่นอน
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนกันอะ แล้ว ทำไมยายแม่บ้านถึงอยู่กับเลขาท่านประธานอะ
อ๋อ พอดีว่าบ้านฉันอยู่ทางเดียวกับคุณนุ่นนะคะ คุณนุ่นก็เลยอาสาจะไปส่ง
เดี๋ยวนี้คุณนุ่นหันไปคุกคีกับแม่บ้านแล้วเหรอครับ ระวังกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันจะติดตัวได้ เดี๋ยวท่านประธานจะไม่พอใจนะครับ
นี่คุณพูดจาอะไรระวังปากหน่อยนะคะ
แล้วผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ ถ้าไม่มีเนี่ยจะเรียกเธอทำไม พักเนี้ยพนักงานบ่นว่าห้องน้ำที่บริษัทเนี่ยทั้งเหม็นทั้งสกปรก ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วจนพนักงานเนี่ยเขาทำงานกันไม่ได้ ฉันถามจริงๆนะเธอได้ทำความสะอาดจริงๆหรือเปล่าหรือว่าวันๆเอาแต่อู้งาน
ไม่จริงนะคะ ก่อนออกมาเนี่ยฉันก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ตามฉันมาดูนี่ ทีนี้ก็ดูให้เต็มตา ว่าสภาพห้องน้ำเนี่ยมันเป็นยังไง
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ก็ก่อนเลิกงานฉันก็ทำความสะอาดไปหมดแล้วนะ
ก็ตอนนี้มันเป็นไปแล้วและนี่มันก็หน้าที่เธอ ถ้าไม่ทำเนี่ยก็ลาออกไปซะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ รู้ไหมว่าคนคนนี้เขาเป็นถึง
เป็นถึงอะไรฮะ เป็นแค่แม่บ้านเนี่ยอย่าคิดใฝ่สูงมาเถียงกับคนอย่างฉัน ระวังไว้เถอะเดี๋ยวจะไม่มีงานทำอ่ะรีบทำความสะอาดเข้าซะ
คุณวิกกี้คะ คุณวิกกี้เนี่ยจะปล่อยในเฟิร์สนั่นไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ ฉันเนี่ยทนพฤติกรรมของเขาไม่ไหวแล้วนะคะ
ปล่อยให้เขาได้ใจไปก่อนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะจัดการขั้นเด็ดขาด เธอไปรอที่รถไป ฉันล้างห้องน้ำก่อน
ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวฉันล้างเอง คุณวิกกี้นั่นแหละค่ะ ไปรอที่รถ
เดี๋ยวนี้ไม่ฟังคำสั่งกันแล้วเหรอ เธอนั่นแหละ ไปเลย
ค่ะ
อ้าว พี่วิกกี้ ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ แล้วทำไมห้องน้ำมันอยู่ในสภาพเนี้ย
ช่างมันเถอะ
งั้นมานี่มา พี่อะทำงานหนักมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเอง
โถ่ย ยังแม่บ้านนั่น ล้างห้องน้ำซะสะอาดเลย ใจเตยนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลย
คุณเฟิร์สเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันมีเรื่องให้เธอช่วยหน่อย
ได้เลยค่ะ เรื่องแบบเนี้ยฉันถนัด
รีบไปจัดการด้วยล่ะเดี๋ยวฉันจะหาวิธีเพิ่มเงินเดือนให้เธอเอง ฉันจะจัดการแม่บ้านยังไงดีเนี่ย
คุณเฟิร์สคะ มีประชุมด่วนค่ะ แล้วฉันก็ได้ข่าวมาว่า วันนี้ท่านประธานจะมาประชุมด้วยตัวเองด้วยนะคะ
จริงเหรอ ทำไมให้ยายแม่บ้านเข้ามาประชุมด้วยครับ นี่ออกไปซะพวกฉันจะคุยกัน
ฉันเป็นคนให้เขาเข้ามาเองแหละค่ะ ว่าแต่คุณเถอะมัวทำอะไรอยู่ ท่านประธานเนี่ย เรียกประชุมตั้งนานแล้วนะคะ
ขอโทษด้วยครับที่ผมมาช้า พอดีผมไปตรวจความเรียบร้อยของห้องน้ำมา แม่บ้านที่บริษัทเนี้ยทำงานไม่ค่อยเรียบร้อยผมเลยต้องลงไปจัดการเองครับ
แม่บ้านที่คุณหมายถึงเนี่ยคือฉันหรือเปล่าคะ
ใหญ่แม่บ้าน
นี่ เรียกให้ถูกด้วยค่ะ คุณวิกกี้เนี่ยเป็นประธานของบริษัทเราค่ะ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
แล้วท่านประธานทำไมต้องปลอมตัวเป็นแม่บ้านล่ะครับ
ถ้าฉันไม่ปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านฉันจะรู้เหรอคะว่าคุณทำงานแบบนี้ ทั้งรับสินบนพนักงานใหม่ กดขี่ข่มเหงพนักงานที่มีตำแหน่งต่ำกว่า วันๆก็หาแต่เรื่องรังแกพนักงาน ทำแบบนี้มันเหมาะสมแล้วเหรอคะ เพราะฉะนั้นฉันจะแต่งตั้งให้ไอซ์เป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
จริงเหรอคะ ให้ฉันเป็นผู้จัดการจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
เดี๋ยวสิครับแต่ที่เนี่ยผมเป็นผู้จัดการอยู่แล้วนะครับ
ฉันคิดว่าคุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการบริษัทฉันค่ะ ฉันขอไล่
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมขอโทษครับผมยอมทำทุกอย่างเลยแต่อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันไม่ไล่คุณออกก็ได้ แต่ฉันขอสั่งให้คุณไปล้างห้องน้ำเป็นเวลา3 เดือน อ๋อ รวมถึงคุณเตยด้วยนะคะที่คุณเพิ่งรับเข้ามาใหม่อ่ะ
ว่าไงนะคะล้างห้องน้ำเหรออีฉันไม่ล้างหรอกค่ะฉันขอลาออก
ส่วนคุณเฟิร์สรีบไปล้างห้องน้ำได้แล้วค่ะ
ฉันต้องขอบคุณท่านประธานจริงๆนะคะ ที่มอบตำแหน่งนี้ให้ฉัน
คนดีๆก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนสิคะ
ส่วนคนชั่วๆก็ต้อง
ทำไมฉันต้องมาล้างห้องน้ำด้วยวะเนี่ย